ครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีตัวนี้เป็นตัว Raptor เตรียมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับผมเสียงท่อนี่ไม่ต้องกลัวครับกระหึ่มนะครับสามารถ ปรับเสียงได้นะครับเสียงท่อสามารถปรับเสียงได้นะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดเงียบนะครับผมหรือโหมดสปอร์ตนะครับหรือโหมดบาฮาออฟโรดได้เช่นเดียวกันนะเป็นเครื่องเบนซินนะครับผม สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัวนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าก็เกือบสี่ร้อยแรงม้าเลยนะ อันนี้ ไม่ใช่ ยางเพิ่มพิเศษให้นะครับไม่ได้แถมให้วันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับผมพอดีลูกค้าให้ถอดนะครับผมเดี๋ยวสังเกตได้ตัว Raptor นะครับจะตีโป่งออกมานะครับจะโป่งออกมานิดหนึ่งนะครับทำให้ดูบึกบึนนะครับสวยงาม ล้อแม็กอันเดียวกันกับยางอะไหล่นะครับยางเป็นของ บี เอฟ สองแปดห้านะครับแล้วก็ห้าสิบเจ็ดนะครับแล้วก็ไฟนะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ ด้านล่างนะครับจะเป็นไฟที่ปรับอัตโนมัตินะครับปรับตามระยะเลี้ยวเรานะครับผมแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ เห็นกันนะครับผมก็คือกล้อง ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้า คือตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยกล้องข้างหน้าจะจะโชว์ขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่เห็นนะครับผมเห็นที่ ปุ่มด้านล่างก็คือตัวนี้จะเป็น น้ำนะครับที่ฉีดน้ำครับฉีดฉีดฉีดเลนส์กล้องนะครับตัวนี้ จะใช้งานประโยชน์อย่างไรก็คือบางทีนะครับเราลุยโคลนอะไรฮะกล้องตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าตัว ครับสวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีเนี่ยเป็นตัว Raptor เตรียมส่งมอบลูกค้าพรุ่งนี้เช้านะครับผมเสียงท่อนี่ไม่ต้องกลัวครับกระหึ่มนะครับสามารถ ปรับเสียงได้นะครับเสียงท่อสามารถปรับเสียงได้นะครับหลากหลายรูปแบบเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติโหมดเงียบนะครับผมหรือโหมดสปอร์ตนะครับหรือโหมด บาฮาออฟโรดได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับคันนี้นะครับมีอะไรเดี๋ยวขออนุญาตดับเครื่องก่อน โอเควันนี้นะครับผม Ford Ranger Raptor ตัวนี้นะครับผม เป็นเครื่องเบนซินนะครับผม สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับตัวนี้นะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าก็เกือบสี่ร้อยแรงม้าเลยนะครับผมตัวนี้แต่นะครับผม คุ้มค่านะครับคุ้มราคากับการที่การรอคอยเลยเป็นท่อไม่ใช่ท่อหลอกนะครับจะเป็นท่อสองใบเลยนะครับผมแล้วก็ สีนะครับตัวนี้จะเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทานมนะครับผมแล้วก็ อันนี้ ไม่ใช่ ยางเพิ่มพิเศษให้นะครับไม่ได้แถมให้วันนี้เป็นยางอะไหล่นะครับผมพอดีลูกค้าให้ถอดนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้ามีการส่งมอบรถลูกค้าอยากให้ถอดนะครับเก็บไว้นะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็น ยางอะไหล่นะครับผมซึ่งถอดออกนะครับถอดไว้นะครับลูกค้าอยากต้องการให้ถอดออกเป็นยางของ บี เอฟ นะครับผมซีรีส์ยางนะครับของ บี เอฟ นะครับสองแปดห้านะครับผมทับเจ็ดสิบนะครับแล้วก็ อาร์ สิบเจ็ด ตัวนี้ครับก็คือเป็นสเปคเดียวกันกับรถที่ที่ใช้ใน ล้อปัจจุบันที่เราวิ่งกันอยู่นะครับผมคือยางอะไหล่นะครับผมอันนี้ ส่วนฐานกระบะตัวนี้นะครับกระบะของ มิติของตัว Raptor ตัวนี้เห็นไหมครับจะกว้างจะลึกนะครับผมแล้วก็มีช่องจ่ายไฟนะครับ เห็นไหมครับจะมีช่องจ่ายไฟด้วย สำหรับใช้งานนะครับลุยเพราะว่าตัวตัวนี้เป็นตัวลุยอยู่แล้วของ Raptor ส่วนฝาท้ายฝาท้ายก็เป็นเอกลักษณ์ก็คือฝาท้ายจะเป็นฝา ฝาท้ายตัวนี้จะมีเอ่อ torsion bar นะครับเป็นให้มีน้ำหนักเบา จะเป็น torsion bar ตัวนี้ ตัวนี้นะครับเห็นสัญลักษณ์ของตัว Raptor นะครับเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นอะคริลิกนะครับเป็นขนาดใหญ่เลยนะครับมีคำว่า Raptor ไม่ใช่สติกเกอร์ แล้วก็จะมีกล้อง กล้องตัวนี้จะเป็นกล้องอมองหลังนะครับผมระยะถอยนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์ เซ็นเซอร์สี่จุดขนาดใหญ่เลยแล้วตัวนี้ก็จะมีเป็นห่วงลากจูง ห่วงลากจูงตัวนี้จะมีด้านหลังสองแล้วก็ด้านหน้าสอง แล้วก็เห็นไหมครับ มิตินะครับของตัวกระบะท้าย จะเป็นการปั๊มจะเป็นการปั๊มนูนคำว่า Ranger ชัดเจนนะครับผมแล้วก็ไฟตัวนี้ ไฟตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor นะครับเห็นไหมครับไฟเนี้ยจะเต็ม จะเป็นครึ่งเสี้ยวนะครับแต่ว่าจะเต็มหลอดเลย โดดเด่นยามค่ำคืนตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็สังเกตได้ตัว Raptor นะครับจะตีโป่งออกมานะครับจะโป่งออกมานิดหนึ่งนะครับทำให้ดูบึกบึนนะครับสวยงาม ดูบึกบึนสวยงามเลยนะครับผม แล้วมีนะครับมี สติ๊กเกอร์นะครับคำว่า Raptor เป็นเอกลักษณ์ของเขาตัวนี้นะครับก็เป็นสี สีเทาตัวนี้ก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับเฉพาะค่าสีนะแล้วก็ ตัวนี้อาจจะต่างกันต่างกันตรงที่ไม่มีที่เหยียบนะครับไม่ได้มีที่เหยียบขึ้นเพราะว่าตัวนี้น่าจะมีผลต่อท่อด้วยเพราะว่าท่อตัวนี้จะเป็นท่อยื่นออกมาสองข้างนะครับก็เลยไม่ได้มี เห็นไหมครับก็เลยจะไม่ได้มีที่เหยียบขึ้น คิ้วล้อตัวนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับของตัว Raptor จะเป็นคิ้วล้อโป่งล้อขนาดใหญ่ล้อแม็กก็อย่างที่เห็นกันไปก็คือ ล้อแม็กอันเดียวกันกับยางอะไหล่นะครับยางเป็นของ บี เอฟ สองแปดห้านะครับแล้วก็ อาร์ สิบเจ็ด นะครับแล้วก็หน้ายางก็คือเจ็ดสิบ ตัวนี้นะครับดิสเบรกนะครับจะเป็นดิสเบรกสี่ล้อนะครับผมจานเบรกก็เป็นจานเบรกขนาดใหญ่เลยเห็นไหมครับก็คือด้วยกำลังด้วยสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้าก็คือต้องใช้นะครับความปลอดภัยก็คือเบรกนะครับต้องเป็นดิสเบรกระบายความร้อนอย่างดีเลย เครื่องยนต์ สามพัน นี่ตัวนี้ ลูกค้านะครับ จอง Raptor ไว้เยอะมากนะครับ ส่วนช่วงล่างนะครับช่วงล่างจะเป็นช่วงล่างตัวนี้จะมีวัดลิงก์ด้วยช่วงล่างด้านล่างก็คือจะมีวัดลิงก์ด้วยนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นโช้คนะครับโช้คฟ็อกปกติเราจะเห็นก็คือ Raptor บางทีอาจจะ เรารู้เลยมันจะไม่มีแหนบนะครับจะก็จะเป็นโช้คเลย นะครับโช้คข้างหน้าข้างหลังนะครับทำให้มีความนุ่มนวล ส่วนฟิล์มตัวนี้ก็จะติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้ฟิล์มเซรามิกตัวนี้ก็คือ กันแสงกันร้อนได้ดีนะครับแล้วก็มองจากด้านในนะครับผมก็คือสว่างมองจากด้านนอกเข้าไปก็คือจะมืดนะครับผม ก็คือติดฟิล์มเกรดดีเซรามิกให้เลยแล้วก็กันสาดก็ติดของแท้เลยครับอย่างหนาเพราะลูกค้าจะได้กันสาดเพิ่ม อันนี้ก็ติดกันสาดให้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ smart ตัวนี้อาจะเป็น smart keyless นะครับก็สามารถที่จะล็อก เห็นไหมครับแล้วก็ปลดล็อกนะครับได้เลย ต่อมาที่ชายบันไดชายบันไดตัวนี้เป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor ชายบันไดตัวนี้นะครับ Raptor จะเป็นการ ยิงทรายเห็นไหมครับทำให้ไม่ลื่นจะเป็นการยิงทรายแล้วก็มีสัญลักษณ์คำว่า Raptor เห็นไหมครับ แล้วรูนะครับรูตรงนี้ก็คือเป็นการระบายโคลนต่างๆนะครับผม เวลาเพราะรถคันนี้ คนจะเน้นลุยอยู่แล้ว แล้วด้านข้างนะครับแก้มข้างตัวนี้จะใช้งานได้จริงก็คือเป็นการระบายความร้อนนะครับผมด้วยตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินด้วยนะครับมีการระบายความร้อนไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง หรือว่าจะเป็นด้านบนเห็นไหมครับด้านบนก็จะมีรูระบายความร้อนด้วย อันนี้ใช้งานได้จริงนะครับจะมีรูระบายความร้อนเลยนะครับ แล้วก็ที่มาที่กระจกนะครับผมตัวนี้ ตัวนี้กระจกเห็นไหมครับจะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับจะมีเพิ่มให้มาจัดเต็มนะครับของ Raptor ตัวนี้ก็จะมีกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับแล้วก็จะมีระบบ การเตือนนะครับการออกนอกเลนนะครับหรือว่าตัวนี้ก็จะมีการ แจ้งเตือนนะครับมุมอับนะครับจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัวนี้นะครับบางคนอาจสงสัยก็คืออะไรนะครับก็คือเราจะป้องกันการจุดอับนะครับจุดบอดนะครับก็จะมีเซ็นเซอร์บอกนะครับมีระยะเซ็นเซอร์บอก อ่าตัว ตัวนี้จะมีเพิ่มมาให้นะครับผมก็คือเทคโนโลยีและความปลอดภัยรอบคันนะครับ ส่วนด้านหน้าเดี๋ยวมาดูด้านหน้าก็คือ ด้านหน้าตัวนี้ นะครับผมตัวนี้จะเป็นการแยกชิ้นนะครับผม เพื่อว่าตัวนี้รถเนี่ยบินได้อยู่แล้วก็คือการการที่ว่าการกระแทกการอะไรนะครับผมก็คือจะแยกชิ้นนะครับกับตัวไฟเบอร์ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กนะครับผม ตีเหล็กตีโป่งตัวนี้ก็เป็น เอ บี เอส นะครับผม ด้านหน้า ดีไซน์ของไฟนะครับไฟตัวนี้ ไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟรูปตัว C นะครับเป็นไฟ C clamp ขนาดใหญ่เป็นเอกลักษณ์ของตัว ของ Ford เขาเลยนะครับตัว NextGen ตัวนี้ แล้วไฟนะครับไฟตัวนี้จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี ไฟ Matrix แอล อี ดี ตัวนี้ ด้านล่างนะครับจะเป็นไฟที่ปรับอัตโนมัตินะครับปรับตามระยะเลี้ยวเรานะครับผมแล้วก็ปรับสูงต่ำได้นะครับ แล้วก็เวลาเราเลี้ยวนะครับไฟส่องนะครับส่องให้สว่างด้านข้างก็จะก็จะติดนะครับแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งก็คือของตัว Raptor อันนี้เป็นของที่มากับโรงงานเลยนะครับก็มี กระจังหน้านะครับกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้ารังผึ้งขนาดใหญ่ ford ตัวนี้ แล้วก็ที่เห็นกันนะครับผมก็คือกล้อง ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้า คือตัวนี้จะเป็นกล้องรอบคันอยู่แล้วนะครับแต่เนี้ยกล้องข้างหน้าจะจะโชว์ขึ้นตรงนี้นะครับผมแล้วก็ที่เห็นนะครับผมเห็นที่ ปุ่มด้านล่างก็คือตัวนี้จะเป็น น้ำนะครับที่ฉีดน้ำนะครับฉีดฉีด ฉีดเลนกล้องนะครับตัวนี้ จะใช้งานประโยชน์อย่างไรก็คือบางทีนะครับเราลุยโคลนอะไรฮะกล้องตัวนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าตัว Raptor เนี่ยสลับลุยออฟโรดลุยโคลนต่างๆนะครับผมกล้องตัวนี้ช่วยได้เพราะว่าเราจะล่องโคลนอะไรเราจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะลุยสะพานต่างๆนะครับแต่นี้ใช้งานก็ใช้งานเปิดที่ปัดน้ำฝนนะครับเปิดที่ปัดน้ำฝนก็จะฉีดแล้ว นะครับตัวนี้แล้วก็มีทั้งกล้องแล้วก็เรดาร์ เรดาร์ก็จะอยู่ด้านนะครับผมเรดาร์ตรวจจับนะครับคนเดินถนนก็จะอยู่ด้านนี้นะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับก็มี เซ็นเซอร์ด้านบนนะครับตรงกลาง นะ จะเซ็นเซอร์ตรวจจับคนเดินถนนนะครับตรงกลางด้านบน ตัวนี้นะครับครบครันนะครับมีแล้วก็ มีเซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับจะเป็นเซ็นเซอร์นะครับหกจุดนะครับผมด้านข้างด้วยนะครับด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างด้วยเป็นเซ็นเซอร์นะครับรอบคันหกจุด ให้มันจัดเต็มเลยครับรถสำหรับรถล้านแปด นะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับที่บอกไปก็คือเป็นเครื่องเบนซิน เครื่องเบนซินนะครับอาจจะ ลำบากตอนเติมน้ำมันนิดนึงนะครับผม ก็คือวิธีแก้นะครับผมวิธีแก้ได้อาจจะกำชับเด็กปั๊มนะครับผมหรือนะครับผมไปหา ปั๊มนะครับจะมีหัวจ่ายนะครับที่เป็นหัวจ่ายเฉพาะเบนซินนะครับผมก็คือ อย่าไปหาที่หัวจ่ายที่มีดีเซลนะครับอาจจะพลาดได้นะครับในการเติมนะครับผม แล้วก็สามารถเติมนะครับผม เติมน้ำมันได้นะครับ อี ยี่สิบ นะครับมีรองรับ อี ยี่สิบ ให้ด้วยเห็นไหมครับ นะครับเก้าสิบเอ็ดบวกต่างๆนะครับผมก็คือ ถ้าเราจะ save ได้ก็คือไปที่หัวจ่ายที่มีหัวจ่ายเฉพาะ หัวจ่ายเบนซินนะครับผม เบนซินเก้าหนึ่ง เก้าห้านะครับผมก็คือสามารถจะ save ได้เพราะว่า ตัวนี้เป็นกระบะบางทีบางคนไม่รู้อาจจะเข้าใจว่าจะต้องเติมดีเซลนะครับอันนี้ต้องระวัง เพราะตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับสามร้อยเก้าสิบเจ็ดแรงม้า ตัวนี้เดี๋ยวจะพามาดูด้านในกันต่อนะครับผม ฝั่งคนขับ ภายในนะครับผมการดีไซน์นะครับดีไซน์ของ Ford Raptor ตัวนี้เห็นไหมครับมือจับต่างๆนะครับผมก็จะ เหมือนกันกับตัว Ford Ranger ทั่วไปนะครับผมแต่เพิ่มเข้ามานะครับผม ชายบันไดนะครับก็จะเป็น scuff plate ตัวนี้นะครับเป็นเป็น Ford Performance นะครับผมเอกลักษณ์ แล้วก็นะครับผมตัวนี้ ปรับไฟฟ้าคู่หน้า เบาะนะครับเบาะจะเป็นการปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับปัดน้ำฝน อัตโนมัตินะครับ push start นะครับผมสามารถกดได้ หน้าปัดตัวนี้นะครับจะเป็นสิบสองนิ้วเห็นไหมครับ จะเป็นหน้าปัดขนาดใหญ่นะครับส่วนหน้าจอน่าจะเป็นหน้าจอจะเป็นสิบสองนิ้วเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนพวงมาลัยนะครับ multifunction เห็นไหมครับจะปรับ ขนาดพวงมาลัยได้นะครับผม แล้วก็สามารถที่จะปรับโช้คได้แล้วก็ปรับเสียงท่อได้นะครับที่พวงมาลัยได้เลย multifunction ส่วนด้านนี้ก็ปรับพวกเครื่องเสียงต่างๆนะครับหรือระบบปรับระบบเห็นไหมครับระบบความปลอดภัยต่างๆนะครับ Lane Keeping Adaptive Cruise Control นะครับส่วนตัวนี้ก็สามารถปรับฟังก์ชันก็คือ น้ำหนักของพวงมาลัยนะครับผมแล้วก็โช้คนะครับสามารถปรับโช้คความนุ่มนวลได้แล้วก็สามารถที่จะปรับเสียงท่อได้นะครับ เกียร์นะครับเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบ e-shifter นะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็มีระบบขับสองนะครับขับสองก็มีเพิ่มเข้ามาก็คือ สี่ เอ ด้วย นะครับจะเป็นระบบ สี่ เอ นะครับหรือ สี่ Auto นั่นเองนะครับผมหรือว่า สี่ แอล เราสามารถที่จะปรับระยะได้นะครับ ส่วนดีไซน์ต่างๆนะครับเราจะตัดด้วยสีส้มเห็นไหมครับเป็นเอกลักษณ์ของตัว Raptor นะครับ พยางตัวนี้ยังไม่เอาออกนะครับผมเดี๋ยวตอนเช้านะครับเราจะเอาออกเพราะว่าพรุ่งนี้นะครับลูกค้ามารับรถ แต่เช้า จะถือโอกาสนะครับมารีวิวรถ เดี๋ยวให้ดูตัว Raptor นะครับรอบคันนะครับอีกสักรอบหนึ่ง ว่าจะสวยงามแค่ไหน ด้านซ้ายด้านท้ายนะครับดีไซน์สวยงามนะครับผมแล้วก็ไฟนะครับเป็นเอกลักษณ์เลยเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับขนาดใหญ่ ตัวนี้ก็มีการตีโป่งนะครับให้สมส่วน บันไดนะครับก็ยิงทรายนะครับแข็งแรงทนทาน สามร้อยหกสิบ องศารอบคันเห็นไหมครับ ไฟหน้าก็จะเป็นไฟหน้า Matrix แอล อี ดี นะครับสามารถจะถ้าจะหมุนตามนะครับองศาเลี้ยวเห็นไหมครับ ยังไม่พอ เห็นไฟนะครับจะติดนะครับตามองศาเลี้ยวของล้อ ทำให้สว่างขึ้นนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมรถยนต์ Ford นะครับผมก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมคือสมคุ้มค่าการรอคอยจริงนะครับ Ford Ranger Raptor ตัวนี้ ส่วนลืมบอกไปนะครับผม ข้างล่างนะครับด้านล่างก็คือมี ที่ลากจูงนะครับสองที่ก็คืออันนี้มีฝาปิดไว้นะครับผมเป็นห่วงลากจูงนะครับแล้วก็กันกระแทกนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีเช่นเดียวกัน ถ้าสนใจรถยนต์ Ford Ranger Raptor ตัวนี้นะครับก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานี เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ